ทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ พบกับรายการส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชาราม หลังจากที่เราจบค่ายพระไตรปิฎกไปแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้พี่น้องเราได้มาร่วมกันพร้อมที่จะส่งการบ้านนะคะ ดิฉันดร.นิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อยค่ะ ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้านะคะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมา 16 ปีค่ะ เป็นรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามนะคะ แล้วก็เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้มีความยินดีที่จะมาร่วมกับพี่น้องของเรารับการบ้านส่งการบ้านร่วมกันนะคะค่ะ มีพี่น้องที่จะร่วมรับการบ้าน และก็บันทึกข้อมูลสำหรับที่จะเอื้อให้ เป็นข้อมูลให้พี่น้องที่มาร่วมส่งการบ้านของเรานะคะ เชิญท่านแรกนะคะ ดร.ผุสดีเจริญวยเจตเชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฉงค่ะ อายุ 46 ปี เป็นจิตอาสาตั้งแต่ปี 55 นะคะ รวมทั้งเป็นนักศึกษา สถาบันวิชารามนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อนี้นะคะ แต่ก็คือดำเนินการเรียนการสอนตั้งแต่ตอนที่เข้ามาเลยนะคะ ตอนนั้นค่ะ ก็ประสบการณ์การฝึกฝนนะคะ การพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะคะ ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆ จริงๆวันนี้มีเรื่องส่งการบ้านด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวไปติดตามกันตอนช่วงนั้นค่ะ
ค่ะ มีพี่เรือนแก้วแก้วเย็นศีลนะคะ ร่วมรับการบ้านเชิญพี่เรือนแก้วค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เรือนแก้วสว่างวงนะคะ แก้วเย็นศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกนะคะ จบปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจนะคะ อดีตทำงานสถาบันการเงินนะคะ ปัจจุบันก็มาเป็นจิตอาสาศูนย์บาทแล้วค่ะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งรังไข่ระยะ 3 ลุกลามในช่องท้องแล้วก็มะเร็งแตกนะคะ แต่ว่าการที่ได้มาแพทย์วิถีธรรมเราไม่ได้ได้แค่สุขภาพค่ะ สิ่งที่เราดีใจและสามารถพูดได้เต็มปากว่าดีใจที่เราเป็นมะเร็ง เพราะว่ามันทำให้การเป็นมะเร็งมันทำให้เราได้มาพบแพทย์วิถีธรรม และสิ่งที่เราได้มากกว่าสุขภาพก็คือเรื่องของใจนะคะ เราสามารถอยู่ใช้ชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายใจไร้ทุกข์ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นยังมี พุ่งประภัสสรนะคะ มาร่วมบันทึกข้อมูลเชิญค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประภัสสรวาลีนะคะ อายุ 52 ปีค่ะ เดิมเคยเป็นหลายโรคอะค่ะ หนึ่งในโรคที่เป็นแล้วรู้สึกทรมานมากก็คือ ไม่ได้กลิ่น แล้วก็ทานอะไรไม่รับรู้รสชาติอะค่ะ แล้วก็หายได้ด้วยยา9เม็ดก็คือกัวซาค่ะ ด้วยเงินเพียง20 บาทอะค่ะ ซื้อไม้กัวซาค่ะ ปัจจุบันก็มาช่วย เป็นจิตอาสาค่ะ จะบอกว่าการที่ได้มาร่วมบันทึกที่เนี่ยนะคะ เหมือนได้รับทรัพย์อันยิ่งใหญ่อะค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ และมีกิ่งแก้ว ฉัตรมณีวัฒนานะคะ คุณเมย์มาร่วมรับการบ้านด้วยค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องผู้ครุแล้วก็พี่น้องผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อกิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะชื่อทางธรรมประทีปบุญค่ะ เพื่อนเพื่อนเรียกเมย์ค่ะ จบการศึกษาอริยปัญญาตรีจากสถาบันวิชชารามค่ะ ปัจจุบัน ศึกษาอริยปัญญาโท อยู่ค่ะ ก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม 14 ปีค่ะ แล้วก็เป็นอดีตผู้ป่วย SLE ที่ใช้ วิธีแพทย์วิถีธรรมดูแลตัวเองนะคะ และครอบครัวค่ะ มีความผาสุกค่ะ เพราะว่า 14 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้หาหมอ แล้วก็ไม่ได้กินยา แล้วก็ยังสามารถดูแล คนในบ้านได้อะค่ะ อย่างตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ดูแลคุณยายอยู่ค่ะ คุณยายป่วย คุณยายคุณแม่นะคะ ก็จะเรียกคุณยาย ป่วยแล้วรู้สึกว่าคุณยายได้ตอบสนองกับ แพทย์วิถีธรรมมากเลยอะค่ะ ก็คือ ตอบสนองกับการดูแล
อ้าวสัญญาณ ติดขัดนะคะ อยู่ในเขตกทมนะคะ <laughs> สัญญาณติดขัด มีสัญญาณไม่โอเคค่ะ เดี๋ยวคงแก้ไขนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ คุณยายเนาะมาดูแลคุณแม่คุณยายเนี่ยค่ะ จะเป็นท่านที่ใช้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมแล้วได้ผลมากเลย เวลาที่เราไปเจอคุณยายนอนซมเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราปรับสมดุลให้อย่างเงี้ยค่ะ คุณยายก็จะแบบฟื้นเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำพอรดน้ำเสร็จก็ฟื้นเหมือนไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่ ได้เรียนรู้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมแล้วก็โชคดีมากค่ะ ที่สามารถแล้วคนในบ้านสามารถใช้ศาสตร์นี้ได้ แต่ไม่ใช่ใช้ได้เลยนะคะ กว่าจะใช้กับคุณยายได้เนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลา ในการบำเพ็ญช่วยคนอื่นมา 6 ปีค่ะ ปีที่ 7 นะคะคนในบ้านพี่น้องท่านที่อยู่ในบ้านถึงรับศาสตร์นี้ได้ค่ะ ก็ยินดีนะคะ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านค่ะเข้าสู่การส่งการบ้านค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับรับการบ้านจากพี่น้องแล้วค่ะ แล้วเราก็จะร่วมส่งการบ้านด้วยนะคะ เราต้องช่วงชิงเวลาที่พี่น้องยังยกมือไม่เยอะนะคะ ดังนั้นพี่น้องรีบยกมือขึ้นมาได้เลยนะคะ ท่านใดที่มีความพร้อมแล้วก็จะได้ถูกเรียงลำดับนะคะค่ะ เราจะรับการบ้านตามลำดับนะคะ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2564 นะคะ ช่วงของการรับการบ้านของเราใน หลังค่ายครั้งนี้มี 4 วันนะคะ วันนี้วันแรกแล้วก็ท่านแรกก็คือคุณวสานะคะ ขอเชิญคุณวสาค่ะ คุณวสาสะดวกหรือยังคะ เห็นยกมือแล้ว เปิดกล้องเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะเรากราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดี